สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ รถตู้อีหลามาฮอดแล้วครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ รถมาฮอดแล้วครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ
ขึ้นล้อ
ขึ้นล้อครับขึ้นล้อ
ขึ้นล้อขึ้นล้อ
เออตรงมาบ่เนี่ยตรงมา ซ้ำนี่ก็ได้มั้ง ขึ้นล้อครับขึ้นล้อ
ขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อ
ขึ้นล้อพ่อเอก พ่อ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 
ทำนั่นละ
พ่อครับพ่อ มันตอนนี้มันใกล้เตาไฟพ่อแล้วพ่อเอก พ่อแล้ว มาทางนี้มันสิใกล้เตาไฟโพด สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ นี่ก็ได้หมานน้ำแล้วเราที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ลังคนผู้ลังคน ตับแตก เพิ่นบ่เอา12จมอยู่ว่าซั่นด่าเจ้าของบักพากกันใช่เอ้ย <laughs> ด่าเจ้าของ
แม่อยู่ไหนอยู่บ้านนี่บ่ครับ
อืม
รอแป๊บนึงครับ ไม่เป็นไรเราได้ครับ
อีแม่ถ่ายอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวให้น้องมาหากันเลย
มาหาเดี๋ยวย่างมาสะดวก
เออ แม่มาจากไส
มาจากปรางกูนี่แหละอยู่ตำบลตูม
อายุเท่าใดแล้ว
74แล้ว
74อยากมาหาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ครับ
ตลอด
อ๋อเบิ่ง
เบิ่งตลอดแต่บ่เคยได้มาหา
อืม
มาแถวปรางกูนี่มาตลอด
เว้าแล้วล่ะถ้าเว้าเรื่องอีหลานี่
สุดยอด
สุดยอดจักสิบรรยายจั่งใดแม่นบ่แม่
อุ้ยแต่ชกไปหลายก็หลายเติบอยู่
แม่นบ่
ผมเบิ่งตั้งแต่รุ่นแต่แรกๆเลย
ครับ
มาใหม่
ตั้งแต่มาออดิชั่นใหม่ๆเนาะครับ แม่เคยเห็นกับน้องจักเทื่อไป แม่เคยเห็นกับอีหลาอุ๋งอิ๋งจักเทื่อไป
เคยเห็นแต่ขึ้นเวที
ไม่เป็นตัวเป็นๆสัมผัส
เออยังไม่เคยจับเป็นๆแต่
ครับเอามื้อนี้
ผมมาจับบ่อยแล้ว
ครับครับ
จะคอยจับเวลาก่อน
เอาครับ นั่งบ่เอาเก้าอี้มานั่งบ่
ผมก็เป็นอย่าง
เต้
ไอ้เก้าอี้บ่
นี่ เดี๋ยวผมไปให้
ขอบคุณหลายครับ
พี่ พี่ครับ ยืมเก้าอี้ให้แม่ คนแก่นั่งจะข้าวเลยนะครับเพิ่นมาหาอีหล่า ครับ เอา ยายนั่งก่อนยาย
ครับขอบคุณหลายครับผม
เอายายนั่งก่อน
ขอบคุณหลายๆเลย อายายนะ
นั่งก่อนครับ เอานั่งถ่ายอีหลานหน่อย จังบ่เมื่อย เดี๋ยวอีหลาลงมา
เนี่ยนั่นแหละ จับแบบเต็ม
นะครับ บรรยากาศ
โอ้ยยังแต่งหน้าอยู่
สวัสดีครับ
จีตัวจ
เข้าได้บ่ล่ะ
บาหมดเหรอ
รถพี่ แม่บีรถพี่แม่บีรถพี่วัดบ่ นั่นไหมครับออกปีกขวานั่นรถศิลปินยุชนนั่น
อาจารย์มด
แม่คิดจะรอถ่ายรูปกับน้องเนาะ ต่อเป็นนี่เรียงไว้เลยแมนได้ทุกคนวันนี้ เดี๋ยวน้องก็ลงมานี่ต่อแถว ได้ทุกคนต่อไม่ต่อแถวเรียงไปยังสิไหมครับต่อเรียงไปอย่างนี้เรียงแถว แถวเดียวแถวเดียวไม่ใช่หน้ากระดาน เบน พี่เบนพี่เบนพี่เบน เดี๋ยวนี่ครับเดี๋ยวน้องมาครับ สวัสดีครับ คุณยายมารอลูก เดี๋ยวให้น้องเข้ามา เดี๋ยวยายเพิ่นมาถ่าย นี่ลูกคุณยาย70 ปี มารอลูกนี่ ต่อแถวต่อแถวเดี๋ยวแถวได้ถ่ายรูปครับ
น่าฮักเลยครับพี่น้องทั้งตะเกียบ
น้ำตาคุณยายครับ70 กว่าปี
โจนะอยู่ใช่ อยากทายกับต้นจะพับเลยเนาะ
เดี๋ยวยายค่อยๆเด้อยายค่อยๆเด้อ ต่อแถวนี้ครับหัวแถวต่อเก้าอี้เมื่อกี้นะครับเอาเก้าอี้มานี่เก้าอี้มาครับ เอาเก้าอี้มาให้ผมเนี่ยเก้าอี้มาให้ผม แถวนี้แล้วครับ บรรยากาศต่อแถวอีกแล้วครับ ต่อท้ายแถวนะครับ แม่ต่อแถวนี่นะครับแม่ต่อแถวนู้นต่อแถวนะครับ ต่อแถวนู้นนะครับถ้าใครจะเข้าถ่ายรูปกับน้อง เอาคลิปนี้นะครับนำบรรยากาศที่อีหลามาฮอดแล้วให้พี่น้องได้ รับชมกันครับคุณแม่วัย74 ปี70 กว่าปีนะครับเพิ่นมาถ่าอีหลาบ่เคยเห็นนะครับเทื่อแรกนะครับ อันนี้ก็ มีน้ำตาอีกนะครับซึมนะครับแม่เพิ่นดีใจแฮงครับได้มาพ้อ อีหลานะครับเทื่อหนึ่งนะครับในชีวิตเพิ่นบอกนะครับเอาคลิปนี้ นะครับเอาบรรยากาศนะครับที่ คนเข้ามาให้กำลังใจอีหลานะครับบรรยากาศของความอบอุ่นนะครับมาให้พี่น้อง FC ครับเบิ่งครับเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับสวัสดีครับ